พระกริ่งหน้าไทยวัดสุทัศน์ Buddha Image ครั้งที่ 43 โดยโกมลสงวนพวก ความจริงจะปรากฏเมื่อถึงเวลา การเล่นพระต้องไม่หูเบาไม่เชื่อคนง่าย ต้องศึกษาดูจากของจริง เมื่ออ่านฟังสิ่งใดอย่าเพิ่งเชื่อ จนกว่าจะค้นคว้าหาความจริง และพิสูจน์ด้วยปัญญาและเหตุผลแล้ว อันของสูงแม้ปองต้องจิต ถ้าไม่คิดปีนป่ายจะได้หรือ หากไร้วาสนาก็ยากที่จะไขว่คว้า ผมถ่ายรูปจากพระแท้ บรรยายตามสิ่งที่เห็น นำเสนอสิ่งที่ผมรู้ มอบให้เป็นวิทยาทาน เพื่อให้ไปศึกษาต่อยอด พระกิ่งกรรมการปีพ.ศ. 2482 หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระกิ่งหน้าไทย สมเด็จทรงสร้างเมื่อวันมหามงคลกลางเดือน 12 พ.ศ. 2482 เป็นเนื้อสำริดศักดิ์จำนวน 500 องค์ เอาชนวนพระกิ่งหน้าอินเดีย และชนวนเก่าๆของวัดสุทัศน์มาผสมเงินตายัน แล้วเทเนื้อจึงออกขาวนวลกว่าพระกิ่งหน้าอินเดีย กับน้ำตาลดำแต่กับดำช้ามาก เทแบบกิ่งในตัว อุดกิ่งสองรูที่ชิดบัวเม็ดริมสุดท้ายทั้งสองด้าน สร้างด้วยเนื้อเมกสิทธิ์อีกไม่มาก ขนาดความสูง 3.3 เซนติเมตร ฐานกว้าง 1.8 เซนติเมตร วัดที่บัว เนี่ยสูงตรงนี้นะ 3.3 เซนติเมตร ฐานกว้าง 1.8 เซนติเมตรเนี่ยวัดที่บัวเนี่ยถึงเนี่ยประมาณปีพ.ศ. 2530 ค้นพบแม่พิมพ์พระกิ่งหน้าไทยทำด้วยหินอ่อนจึงไม่เป็นสนิม แล้วเทของปลอมออกมาพิมพ์จึงถูกต้อง แต่ทำเนื้อไม่ถูก มักเป็นทองเหลืองธรรมดาและอุดกิ่งผิดที่ อย่างไรก็ตามของแท้ๆหาดูยากมาก แม้แต่รูปพระกิ่งหน้าไทยแท้ๆก็ยังไม่ค่อยมีให้เห็นกัน จึงควรสังเกตรายละเอียดต่างๆในพิมพ์ให้ดี ถ้าผิดเพี้ยนไปก็ไม่ควรเล่น พระเมาลีไม่ใหญ่ เม็ดพระศกเป็นเม็ดเล็กนูนเด่นค่อนข้างกลมเนี่ยเป็นเม็ดนูนเด่นนะค่อนข้างกลมนะ พระพักอูมใหญ่พระพักอูมใหญ่ คิ้วเป็นเส้นนูนโค้งสวยนะเนี่ย ตานูนยาวลีเนี่ย ตาท่านนูนยาวลีนะ ใต้ตาเป็นร่องยาวลึกลงไปใต้ตาเป็นร่องยาวลึกลงไป จมูกโด่ง ใหญ่พองามจมูกท่านโด่งใหญ่พองาม ปากสวยงาม ปากเนี่ยสวยงามนะ มุมปากเป็นหลุมตื้นๆเนี่ยหลุมมุมปากเป็นหลุมตื้นๆเนี่ย คางโค้งมนคางก็โค้งมน หูขวาพระยาวลงมาชนบ่า ยาวลงมาชนบ่า เห็นรอยตะเข็บข้างที่เหนือ หูพระเห็นรอยตะเข็บข้างเนี่ยที่เนี่ยเหนือหูพระ เศียรพระด้านหลังจะลาบไม่ทุยเศียรพระจะลาบไม่ทุย หูซ้ายพระยาวลงมาชนบ่า หูซ้ายพระยาวลงมาชนบ่า เห็นรอยตะเข็บข้างอ้ากว้าง ยาวไปตามหูซ้ายพระเนี่ย อ้ากว้างยาวไปตามหูซ้ายพระ เศียรพระด้านหลังลาบลาบไม่ทุย เนี่ยจะลาบลาบไม่ทุย แขนขวาพระท่อนบนทอดดิ่งตรงลงมาเนี่ยทอดดิ่งตรงลงมา จนถึงข้อศอกจนถึงข้อศอก แขนท่อนล่าง หัก ทอดไปตาม ช่วงโคนขาขวาหักทอดไปตามช่วงโคนขาขวา มือขวาพาดจับหัวเข่าขวาพระพาดจับหัวเข่าขวาพระ ซอกแขนขวาพระทะลุ เนี่ยทะลุ ถูกเจาะแต่งหลังหล่อจะถูกเจาะแต่งหลังหล่อนะ มือขวาพระมีนิ้วมือ5 นิ้วเนี่ยจะมีนิ้วมือ5 นิ้ว สังคติเป็นเส้นนูนหนา เป็นเส้นนูนหนา ล่องข้างเส้นสังคติ ล่องด้านล่างกว้างและลึกเนี่ยล่องด้านล่างเนี่ยจะกว้างและลึกเนี่ย วชิระเป็นรูปคล้ายสามง่าม วชิระเป็นรูปคล้ายสามง่าม มือและแขนพระชัดเจนมือนะเนี่ยมือนะและแขนมือและขาพระชัดเจน ไม่มีกำไลข้อเท้าจะไม่มีกำไลข้อเท้า ผ้าทิพย์มี5 กีบ 1 2 3 4 5 กีบริมสุดด้านซ้ายพระ ด้านซ้ายพระ จะใหญ่และยาวกว่าเนี่ยตอนนี้จะใหญ่และยาวกว่าด้านขวาพระ ทั้งหมดเนี่ยเดิมๆเป็นในพิมพ์ จีวรที่พาดผ่านแขนซ้ายพระด้านล่างเป็นเส้นนูนเห็นชัดๆ4 เส้น เนี่ย1 2 3 4สูงขึ้นไปเห็นลางๆไม่ชัดสูงขึ้นไปเนี่ยจะเห็นลางๆไม่ชัด เส้นจีวรทั้ง4เส้นคุมแขนซ้ายพระ แค่ช่วงด้านหน้าจะ4เส้นเนี่ยจะคุมแค่ช่วงด้านหน้า เหลือจีวรเส้นบนเส้นเดียว ที่พาดผ่านแขนซ้ายพระ ด้านข้างเนี่ย เหลือเส้นเดียวนะพาดด้านข้าง พาดต่อไปจนถึงด้านหลังนะ เม็ดบัวมี7เม็ด 1 2 3 4 5 6 7ทั้งเม็ดบัวและกลีบบัวสวยงามคมชัดเนี่ยจะสวยงามคมชัดนะ ใต้เม็ดบัวเป็นเส้นนูนสูงขึ้นมาเท่าๆกับความสูงของเม็ดบัว1เส้นเนี่ยจะมีเส้นเนี่ยสูงขึ้นมาเนี่ยความสูงเท่าๆกับเม็ดบัวเนี่ย1เส้น วิ่งรองรับเม็ดบัวทั้ง7เม็ดเนี่ยจะวิ่งรองรับเม็ดบัวทั้ง7เม็ด ซึ่งไม่เหมือนฐานบัวของพระกิ่งวัดสุทัศน์พิมพ์อื่น พิมพ์อื่นจะไม่มีเส้นนี้นะฮะ ต่ำลงไปเป็นส่วนของฐานที่รองรับ ฐานบัวเนี่ยต่ำลงไปเนี่ย เป็นส่วนของฐานที่รองรับฐานบัว บางองค์ก็นูนสูงขึ้นมาอย่างองค์เนี้ย จะนูนสูงขึ้นมาเท่าๆกับเส้นนี้นะฮะ บางองค์ก็จะยุบต่ำลงไปบางองค์ก็จะยุบต่ำลงไป ขอบฐานล่างสุดนี้จะแคบๆไม่กว้างส่วนเนี้ยนะจะแคบๆนะไม่กว้าง ด้านหลังพระ ผิวสนิมเป็นสีน้ำตาลอมดำเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอมดำนะ ผิวส่วนมากจะเดิมๆไม่แต่งผิวก็จะเดิมๆไม่ได้แต่งนะ พระเมาลีเล็กคมชัด เนี่ยพระเมาลีเนี่ยจะเล็กนะคมชัดเลยนะ เม็ดพระศกเป็นเม็ดเล็กๆนูนเด่นสวยงาม เม็ดพระศกเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ย นูนเด่นสวยงามมากนะ เส้นสังฆติและเส้นจีวร สองเส้นบน เนี่ยเส้นสังฆติและเส้นจีวรสองเส้นนี้นะฮะ มารวมกันเป็นเส้นเดียวที่บ่าจะมารวมกันเป็นเส้นเดียวที่บ่า เส้นสังฆติเป็นเส้นนูนยาวหนึ่งเส้นเนี่ยเป็นเส้นนูนยาวหนึ่งเส้น ใต้เส้นสังฆติ จะต่อเชื่อมติดกับเส้นจีวรด้านซ้ายพระจะต่อเชื่อมติดกับจีวร เส้นจีวรด้านซ้ายพระ ซึ่งเป็นเส้นนูนหนึ่งเส้นที่ลากต่อจากเส้นจีวรด้านหน้านะ เส้นจีวรด้านขวาพระเป็นเส้นนูนหนาสองเส้นเนี่ยเป็นเส้นนูนหนาสองเส้น ฐานบัวด้านหลังเป็นสองชั้นเนี่ยนี่สองชั้นฮะหนึ่งสอง ส่วนล่างจะหนากว่าส่วนบนมากส่วนล่างเนี่ยจะหนากว่าส่วนบนมาก ฐานบริเวณนี้ เกาแต่งผิวตามต่อจากรอยอุดกิ่งเนี่ย เขาจะแต่งผิว เรียบหน่อยนะตามต่อจากรอยอุดกิ่ง ตะเข็บข้างด้านขวาพระยังเห็นเป็นเส้นนูนที่บริเวณศีรษะเนี่ยยังพอเห็นอยู่เป็นเส้นนูนที่บริเวณศีรษะ ตะเข็บข้างด้านซ้ายพระเห็นเป็นรอยอ้าที่บริเวณ หูพระ เนี่ยนะเป็นเห็นเป็นรอยอ้าที่บริเวณหูพระนะ รู อุดกิ่งด้านขวาพระอยู่ชิดทับบัวเม็ดสุดท้ายเม็ดริมสุดบางส่วนเนี่ยเขาจะทับบัวเม็ดสุดท้ายไปบางส่วนเลยนะเนี่ยบัวเม็ดสุดท้ายเนี่ย ฐานรองรับเม็ดบัวจะนูนรองรับมาจนถึงบัวเม็ดริมสุดเนี่ยเขาจะรองรับมาถึงบัวเม็ดริมสุดเลย ยังพอมองเห็นรอยอุดกิ่งนะ ฮะยังพอมองเห็นรอยอุดกิ่งนะ รูอุดกิ่งด้านซ้ายพระอยู่ชิดทับ เม็ดบัวริมสุดบางส่วนเนี่ยเขาจะชิดทับเม็ดบัวริมสุดบางส่วนเลยนะ ฐานรองรับเม็ดบัวจะนูนรองรับมาจนถึงบัวเม็ดริมสุดเนี่ยมาถึงบัวมารองรับมาถึงบัวเม็ดริมสุดเลยนะ ด้านนี้อุดสนิทมากจนเกือบจะมองไม่เห็นรอยอุดกิ่ง เกือบไม่เห็นรอยอุดกิ่ง ถ้าอุดกิ่งผิดที่จะเป็นพระกิ่งหน้าไทยเก๊ ก้นพระ ค่อนข้างเรียบถูกแต่งด้วยตะไบสึกๆตื้นๆเนี่ยจะถูกแต่งด้วยตะไบสึกๆตื้นๆพระหน้าไทยหาของแท้ดูยากมาก พระกิ่งหน้าไทยเนื้อเมฆสิทธิ์วัดสุทัศน์ สมเด็จทรงสร้างเมื่อวันมหามงคลกลางเดือน 12 พ.ศ. 2482 พิธีเดียวกันกับพระกิ่งหน้าไทยเนื้อสำริดศักดิ์สร้างจำนวนน้อยมาก ขนาดสูง 3.35 เซนติเมตรเนี่ย สูง 3.35 เซนติเมตร ฐานกว้าง 1.7 เซนติเมตร วัดที่บัว พระราชอากรเอาเนื้อเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับวัดอนง มาให้เจ้าคุณศรีสนเท แบบกิ่งในตัวอุดกิ่งสองรูที่ด้านหลังที่ ใกล้บัวเม็ดริมสุดทั้งสองด้านขัดดูเนื้อในจะออกขาวคล้ายเงินแล้วค่อยๆกลับเหลือบเป็นเมฆสิทธิ์คือ ผิวจะเป็นสีเขียวบ้างสีเขียวอมทองบ้าง เหลือบแดงตากุ้งบ้างเหลือบฟ้าบ้างกับน้ำตาลแล้วกับน้ำตาลดำในที่สุดผิวจะกลับดำ พระหล่อเนื้อเมฆสิทธิ์บางองค์อาจจะมีหลุม กลมบ้างไม่กลมบ้างลึกบ้างตื้นบ้าง และแต่งไม่ได้เพราะเนื้อเปราะแตกหักง่าย เท่าที่รู้พระกิ่งหน้าไทยเนื้อเมฆสิทธิ์อยู่ที่เจ้าคุณศรีสน2 องค์ พี่หลัด2 องค์ พระราชอากร2 องค์ซึ่งเป็นพิมพ์กิ่งใหญ่1 องค์ ก้นทะลุเพราะรีบ เลยดึงหลุดออกมาทั้งยวงและพิมพ์หน้าไทยอีก1 องค์ พระชัยปัญญา1 องค์หลวงตาเลี่ยม1 องค์ อาจารย์หนูได้ ของพี่หลัดมาหนึ่งองค์ ได้ของเจ้าคุณศรีสนมาอีกหนึ่งองค์ คุณนายเล็กภรรยามหาราชครูคนก่อน ได้ของเจ้าคุณศรีสนไปอีกหนึ่งองค์ นอกนั้นไม่รู้อยู่ที่ใครบ้างแต่จำนวนน้อยมาก พระพักตร์อูมใหญ่หน้าตาคมชัดเนี่ยพระพักตร์อูมใหญ่ฮะหน้าตาคมชัดสวยงามนะ คิ้วเป็นเส้นนูนโค้งเนี่ยคิ้วเป็นเส้นนูนโค้ง ตาเป็นเม็ดนูนยาวเนี่ยตาเป็นเม็ดนูนยาว จมูกโด่งนะจมูกท่านโด่งนะ ปากสวยงามนะปากเนี่ยสวยงามเลยนะ คางโค้งมนคางท่านก็โค้งมน ผิวพระเรียบตึงทั้งองค์ผิวพระเนี่ยจะเรียบตึงทั้งองค์ ผิวพระสีเขียว เหลือบแดงตากุ้งและปนดำเนี่ยสีเขียวเหลือบแดงตากุ้งแล้วก็ปนดำ ซอกแขนขวาพระทะลุ แต่งตอนเป็นหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยจะแต่งตอนเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะ สังคติเป็นเส้นนูนหนา เนี่ยจะเป็นเส้นนูนหนานะ ล่องข้างเส้นสังคติ ด้านล่างจะลึกและกว้างกว่าร่องด้านบนเนี่ยร่องด้านล่างเนี่ย จะกว้างและลึกกว่าร่องด้านบน วชิระเป็นรูป คล้ายสามง่ามเนี่ยวชิระเป็นรูปคล้ายสามง่าม มือและเท้าชัดเจนเนี่ย มือและเท้าชัดเจน ไม่มีกำไลข้อเท้าไม่มีกำไลข้อเท้า จีวรที่พาดผ่านแขนซ้ายพระ ด้านล่างสุดเป็นเส้นนูนสี่เส้น1 2 3 4ผ้าทิพย์มี5กีบ เนี่ย1 2 3 4 5กีบริมสุดด้านซ้ายพระจะยาวและใหญ่กว่า เนี่ยกีบริมสุดด้านซ้ายพระเนี่ยจะยาวและใหญ่กว่าด้านขวา ทั้งหมดเนี่ยเดิมๆเป็นในพิมพ์ มือขวาพระมีนิ้วมือ5นิ้ว เนี่ย1 2 3 4 5ไม่มีกำไลข้อเท้านะ เม็ดบัวมี7เม็ดคมชัดสวยงามนะ1 2 3 4 5 6 7เนี่ยคมชัดสวยงามนะ ใต้เม็ดบัวเป็นเส้นนูนสูงขึ้นมาเท่าๆกับความสูงของเม็ดบัว1เส้น เนี่ยฮะมีเส้น1เส้นเนี่ยสูงเท่าๆกับเม็ดบัวเนี่ย1เส้นนะ วิ่งรองรับเม็ดบัวทั้ง7เนี่ยจะวิ่งรองรับเม็ดบัวทั้ง7ซึ่งจะไม่เหมือนฐานบัวของพระกิ่งวัดสุทัศน์พิมพ์อื่น นะพิมพ์อื่นจะไม่มีเส้นนี้นะ ต่ำลงไป เป็นส่วนของฐานที่รองรับฐานบัวเนี่ยตรงเนี้ยส่วนที่รองรับฐานบัวนะ จะยุบต่ำลงไปหน่อยเนี่ยจะยุบต่ำลงไปหน่อย ขอบฐานล่างสุดส่วนนี้จะแคบๆไม่กว้างส่วนนี้เขาจะแคบๆนะไม่กว้างฮะ ด้านหลังพระผิวพระเป็นสีเขียวเหลือบแดงตากุ้งและปนดำเนี่ยเขาสีเขียวนะแล้วเหลือบแดงตากุ้งแล้วก็ปนดำนะ เห็นสีดำที่บริเวณศีรษะนะ เม็ดพระศกถูกตุ๊ดตู่ตอกแต่งตอนเป็นหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยจะถูกตอกแต่งเป็นหุ่นตอนเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะฮะ จะเห็นเป็นเหลือบแดงตากุ้งฮะตรงนี้ก็ดำๆหน่อยสนิมดำๆที่บ่าเส้นสังกติและเส้นจีวรจะขนานกันไม่บรรจบรวมกันเนี่ยเขาจะนี่เส้นสังกติเส้นจีวรเขาจะขนานกันนะไม่บรรจบรวมกัน เส้นสังคติเป็นเส้นนูนยาวหนึ่งเส้นเป็นเส้นนูนยาวหนึ่งเส้น ใต้เส้นสังคติจะต่อเชื่อมติดกับเส้นจีวรด้านซ้ายพระ ต่อเชื่อมกับจีวรด้านซ้ายพระ เส้นจีวรด้านขวาพระเป็นเส้นนูนหนาสองเส้น นูนหนาสองเส้น ฐานบัวด้านหลังเป็นสองชั้น เนี่ยหนึ่งชั้นสองชั้น ส่วนล่างจะหนากว่าส่วนบนส่วนล่างเนี่ยจะหนากว่าส่วนบน พระองค์นี้อุดกิ่งสองรูที่ใกล้เม็ดบัวเม็ดริมสุดทั้งสองข้างใช่ไหม ใกล้เม็ดบัวเม็ดริมสุดทั้งสองข้าง ตะเข็บข้างด้านขวาพระถูกแต่งลบออกหมดตอนเป็นหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยถูกลบออกตอนหมดนะตอนเป็นหุ่นขี้ผึ้ง ตะเข็บข้างด้านซ้ายพระก็ถูกลบออกหมดตอนเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะถูกลบออกหมดนะฮะ ก้นพระถูกขัดแต่งจนเรียบนะ เห็นหลุมกลมๆเล็กๆตื้นๆอยู่หย่อมหนึ่งเนี่ยตรงนี้ฮะ เป็นกลมๆเล็กๆนะตื้นๆเป็นตื้นๆนะอยู่หย่อมหนึ่ง บางองค์ก็อาจกลมๆใหญ่หน่อย ลึกหน่อยก็ได้ เป็นเอกลักษณ์ที่ดีของพระหล่อเนื้อเมฆสิทธิ์ซึ่งมักเกิดหลุมแบบนี้บ่อยๆ พระกิ่งหน้าไทยเนื้อเมฆสิทธิ์วัดสุทัศน์ ขนาดสูง 3.4 เซนติเมตรเนี่ยสูง 3.4 เซนติเมตร ฐานกว้าง 1.6 เซนติเมตรในวัดที่บัวนะฮะ พระองค์นี้ผิวสีเขียว อมทอง เหลือบแดงตากุ้งเนี่ยเขาจะสีเขียวอมทองนะเหลือบแดงตากุ้งนะ มีสนิมดำที่หน้าผากแล้วก็พระศกนะ พระองค์นี้อุดกิ่งหนึ่งรูที่ฐานพระด้านหลังนะตรงนี้ ใกล้ๆกับ เม็ด ใกล้ๆกับบัวเม็ดริมสุดด้านขวาพระเห็นไหม ตรงนี้ พระกิ่งเนื้อเมฆสิทธิ์ที่หล่อแบบกิ่งในตัวส่วนมากจะอุดกิ่งหนึ่งรูที่ฐานพระ ด้านหลังที่บริเวณนี้นะฮะ การอุดกิ่งสองรูจะทำยากอาจทำให้พระเสียหายได้ง่ายเพราะเนื้อเมฆสิทธิ์จะเปราะแตกง่าย ผมตั้งกลุ่ม Buddha Image เป็นห้องเรียนเพื่อการเรียนรู้ทางไลน์ผมสอนวิธีดูพระหลายชนิด มีรูปพระให้ขยายดูได้อย่างละเอียดกว่าใน YouTube มาก ในกลุ่มมีผู้มีประสบการณ์หลายท่านช่วยชี้แนะ เข้าห้องเรียนได้ด้วย QR Code ในหน้าถัดไป รูปพระในคลิปสีจะเพี้ยนไปบ้าง เมื่อศึกษาจากคลิปละเอียดแล้ว ดูรูปพระใน QR Code หน้าต่อไป ดูรายละเอียดและสีผิวที่ถูกต้องหาพระแท้ศึกษาเปรียบเทียบดูท่านจะดูพระเก่งแน่นอน เข้ามาศึกษาพระเครื่องร่วมกันด้วย QR Code นี้ นี่คือทั้งหมดของ Buddha Image ครั้งนี้ถ้าชอบโปรดกดไลค์และกดติดตามหรือกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ